สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่เพียรเป็นโค้งสุดท้ายนะครับลองมาตามเพิ่นเบิ่งงวดก่อนเพิ่นฝันว่าแมวบอกเลขสามตัวนะครับหางเดียวงวดนี้ก็เลยมาตามว่าเพิ่นฝันไหมไปนะครับ หรือเพิ่นได้ตัวใดลองไปติดตามในทางความฝันของแม่เพียรนะครับเป็นคนฝันแม่นนะครับโดนจะฝันเทียงวดนี้ฝันแล้วก็ลองไปตามกันครับ
เอามันออกเดือนก่อนนั่นเขียนมันออกหกหนึ่งนะ
อืม เออแม่นขวบนี่แหละที่ว่าเขากวยปูกันเมื่อ
แม่น
เอ้
มันออกมันออกอืม
ก็ไปถ่ายอันแม่เพียรอยู่ทงหน้า
เออ
เลขเพิ่นมันก็ได้ฝันเกี่ยวพะโยมมันก่อหงหนึ่งช่วงเวลานี่แหละ
เออเออ
ช่วงช่วงเดือนนี้ล่ะ คือว่าเขียนไว้อั่น
ก็
แล้วหกหนึ่งมันออกมาแล้วบัดนี้
เขียนไว้สุงวดสุงวดเขียนใส่ปฏิทินไว้
เออ แต่ว่างวันนี้แม่เพียรฝันเราได้ฝันดีดี
ปีรุ่นกะ
เออ
ปีรุ่นกะ
บ่ฟังนำบ่เอ้ย
เบิ่งเทียบจะกัน
เออ
ฟังนำเล่าเนี่ยเราแม่นๆได้แม่เพียร
เอากับแม่นอยู่กับว่าเพิ่นแม่นอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวว่าฟังนำเพิ่นนี่
เอาฟังกับเว้าไปแฮ่ก็สิฟัง
บ่
<laughs> เออ
บ่นั่นดอก
ให้เขา
เออ
แต่ว่าให้เขียนไว้
ลองในไปหยัง
ว่าลงแล้วลงแล้ว
เด้
ซื่อๆ
แต่ว่าก็สิตามโค้งสุดท้ายเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
บ่บ่มีดอกโค้งสุดท้ายให้ตัวเดียว
ตัวเก่าหน่อยเนาะเพิ่นฝันว่าแมวบอกเลข
เออ เออวันนั้นเว้ากันอยู่เนาะ
บอก อืมฝันว่าแมวบอกเลขแมวตัวใดดอก ตัวมนๆแล้วว่า
แนวสีเทามาแต่ไสบุ
มันบอกว่าอะไร
มันก็บอกเป็นตัวเลขเป็นจังซี่ล่ะเออ
อืม
อืม
แต่ว่า
อันนี้ อันนี้ฝัน
เออ
ฝันเพิ่นว่ามันบ่ค่อยชัดปานใดเด้
เออ
หมายถึงว่าตัวหน้าบ่ปานใดแต่ว่าคร่าวๆแล้วว่าเจ็ดแปดเก้า
เออ
หกแปดเก้าแล้วว่า
อืม
แม่นบ่เอ้ยตัวเนี้ยเนาะ
แม่น
อืมก็ก็บ่ฝันมาหยังอีกเพิ่มเติมเอ้ยว่านก็ฟุกว่านก็ไปหาเหรียญคนเลยไปคว้าใบหนึ่งพอดีเลยแต่เจ็ดแปดเก้าเลยไหม
ติ ได้ใบเดียวติ
ได้ใบเดียว เอาหกล้านเก้าละ
นี่ยังก่อน
เจ็ดแปดเก้าหกแปดเก้าเพิ่นย้ายหม่องบ่อนเพิ่นฝันดี มาแต่งวดก่อนพุ่นล่ะ
เออ
เพิ่นย้ายห้องนอนเพิ่นว่าห้องนี้
อันงวดใดออกตัวใดก็เขียนไว้ปีรุ่นก็ได้เทียบกันเบิ่งจังซี้
เพิ่น อืม
เลขมันสิออกหลักศูนย์นี่หลีติ
นะ
ก็บ่แน่แล้วอืม
เนาะ บ่แน่เด้เพราะว่า
เมื่อก่อนในเพียรมันก็ฝันเกี่ยวรถพยกนี่แหล้ว
เออ
มีตั้งหัวรถนั่นเกียร์กี่ตมอยู่มันรถเพิ่นหกหนึ่งหกหนึ่งเด้
เออ
หกหนึ่งหรือหกหนึ่งนี่ล่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหก
มันก็ออกอีหลีแม่เพิ่นว่ามันฝันหน่อยว่าเป็นแต่เป็นเลขดอกเพิ่นว่าออกอีหลีงวดนี้เนาะฝันว่าแมวบอกเลข
รถ
แต่ว่าหกเก้านี่มักอยู่เด้เลข
อืม
ลาวเลขไล่หลังกันเด้
ครับฝันบอกเลขเอาเขียนแล้วเว้ยเขียนแล้ววะ
เขียนไว้แล้ว
เขียนแล้วเอาเบิ่งด้วย <laughs> เออแม่เพียรฝันน้ำใดก็ห่วย
เออ
อยากได้เลี้ยงอยู่เด้นะครับ
อันนี้เป็นเลขแม่เพียร
เอา บ่แม่นเจ็ดแปดเก้า
อ้าว
เออ
ติ
บ่ว่า
เฮ้ย
เออก็บ่แน่อาจสิแม่นก็ได้แต่ว่าเขียนเอาโลด
เอามันก็เขียนไปแล้ว
บ่เขียนก็อย่าลบ
เออ
เขียนอีกเจ็ดแปดเก้านำบ่น่ะ
เออ
เอาไงมันเปลี่ยนแต่ตัวหน้าซื่อแหมเอามาเบิ่งนำแม่พี่โอ้เออเออนี่นี่ล่ะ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 เจ็ดแปดเก้าหกแปดเก้าแต่ว่าแม่หวีเขียนเป็นเจ็ดหกเก้านะครับก็บ่แน่กัน
จั่งซี้บ่ เออ อืม เออ <chuckles>
<laughs> หามันจองใส่ นี่แหละนะครับว่าตามความฝันให้นะครับ
เจ็ด เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าก็เจ็ดหกเก้าบ่
อืมนี่เราจะคิดถูกไว้ที่ล่ะ
อันนี้ดิ
ถูก อันบนก็ถูกกันกลางแก้วละพิน
เออตีโอ
เออ
้
แล้วว่าอย่าลบหามันมากกับชื่อรถ สิบคูณสิบก็ได้ตัว
แม่นได้เนาะ
เออ
อืมเอา เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
อืม
นี่ยังอยากที่แป้งนะ
อืม
ถือรอดไผมันซื้อที่ถ้าใส่น้ำผู้ถือละ
อ่าแต่ใช้เราเผือกกันละ
รางวัลที่หนึ่งก็พากันถือรถ
เออระหว่างวันนี้เด้อระหว่างที่หนึ่งนะ แต่โดนแล้วสิฝันถึงสีได้เพี้ยนแล้วบ่ฝันว่าไงเด้
ถือรางวัลที่หนึ่งก็ถือรถ ถ้าใส่น้ำดอก
อืม <laughs> ว่าได้ใบหนึ่งไปหาหลายมือกับพ่อ อันนี้ไปพ่อไปพ่อ ไปเดียวถามว่าเจ้าตรงตัวเป๊ะเลยไหม แม่งว่าคือดีแท้เลยนะ
เดือใบเดียวจ่อย
เออจมไม่ได้ว่าเออหางได้ก็บ่ได้เนาะไงเนาะแต่เว้ากันอยู่เลยว่าหาว่าพ่อเพิ่น ขนาดไอ้เย้ามาขายแต่ก้อนหมูยังบ่มีไหม
ยังบ่มีบ่
เจ็ดแปดเก้านะเลขสามตัวนะ เพิ่นเมื่อวานไปตลาด
มันเลขเลี่ยงยากเลยเนาะหายากได้เลขเลี่ยงจ้ะ
อืม ก็เลยได้เมื่อวานนี่แหละ
เลขมันเลี้ยงเนาะ
อืม
อะไรล่ะเจ็ดแปดเก้างามเด้
เอาหามีดวงก็ได้ตลอด
หามีดวงเด้อนะครับ
วันแน่วันแน่
ผู้ใดหาซื้อลอตเตอรี่ท่านก็ลองซื้อเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับเลขไม่เพี้ยนเลขว่าหลายตัวนะครับ เอาเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ครับผม
เราบ่ตีเป็นโตให้ติ
อืม วอล็อกว่าบางหนึ่งหรือไม่ปัน เอานะครับกับประมาณนี้นะครับสรุปโค้งสุดท้ายของแม่เพี้ยนเด้อนะครับ แมวสีมนมนมาบอกเลขนะครับ เจ็ดแปดเก้าหกแปดเก้านะครับ มาเลยกระตัดให้เจ็ดแปดหกแปดแปดเก้านะครับวงให้เน้นๆเลยคือแปดเก้านะครับในงวดนี้ สามตัวนี้เพิ่นเน้นเจ็ดแปดเก้าให้เด้อนะครับสำหรับความฝันของเพิ่นนะครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายตามไปแล้วบ่ฝันใหม่เด้อนะครับฝันทำนี่ละนะครับ ตามแล้วก็บ่มีตัวใหม่นะครับแม่เพี้ยนว่า ก็ลองเบิ่งกันนะครับเป็นคนฝันแม่นโดนๆมันจังสิฝัน พอดีเพิ่นเปลี่ยนห้องใหม่แล้วเพิ่นก็ว่าเริ่มฝันดีแล้วนะครับก็ลองเบิ่งหามีโชคสักกันปีใหม่ผู้ใดหาจับจองซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับเพิ่นว่า หาถึงรางวัลที่หนึ่ง ในงวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังกันใส่ปีใหม่นะครับแม่เพี้ยนมันก็ กำลังปอก เขาบางหุ้มเลยเนาะแกงส้มเจ้าจะใส่ยังแกงเลย
แกงปลาแกงส้มปลาคอ
อืมปลาคอโอ้เสียบเลยนะ แต่ว่า
ยามใดดอกปอกไว้
ไอ้แม่นดีเขาก็ต้องหาอัน อันเขาเอิ้นหยังอันพริกแกงเนาะแซ่บๆเนาะใส่เนาะ
พริกแกงตำเองแล้ว
เอาตำยังไปเรื่อยๆ
แม่นเขาก็
อืม
มี กระเทียมมีหอมมี
อืม
กะปิกระชายแต่
อืมสูตรมันนั่นวะ ว่าเนี่ยนะให้ ให้อันแกงมันแซ่บเนี่ยมันแซ่บๆเด้อ
ตำตำเองมันบ่ใคร
ข้นๆ อืม
มีขายดอกบานเฮาพริกแกง
แม่นอยู่ มันมาแซ่บแม่ก็ไปตามก็ไปซื้อมาแม่ มันมาแซ่บเด้อ อืม
ซื้อมาแต่ทางอัน เออ
อืม
ทาหินทาหินผลจังแสบพริกแกงเขา
โอ้พี่แกงหน้าหินเว้ย
นั่น
แม่นอยู่ข่อยก็ข่อยก็ซื้อน้ำมันเฮาก็ว่าบ่แซ่บมันราคาถูกเนาะถุงละยี่สิบบาท มันมันบ่แซ่บมันบ่แม่นเกรดเอเขาเนาะ
มันนั่น แล้วแต่สูตรคือว่าล่ะ
อืม
สูตรเครื่องพอบ่พอ
อืมแต่ว่าสูตรแซ่บเนี่ยอยู่อัน
ถ้าเห็นไปเคยซื้อมาแกงสมัยไปทำงานมาเพิ่นทำงาน
เฮ็ดงาน มันท่าหินเลยเนาะอืมวันนี้เด้อนะครับก็ลองเบิ่ง โค้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ อืม เอานะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับโค้งสุดท้ายของแม่เพียรนะครับ <laughs> นี่นะครับความฝันเพิ่น <laughs> พระเวียดก็จะไปขายลอตเตอรี่แล้ว ไอ้ฝันเนี่ยมันมันยางมาบอกก็สื่อเด้อ
นี่มานั่งเล่นนี่นี่แล้วแต่ว่าก็ใส่วะ
ในฝันเฮาน่ะ
เออนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
โอ้เอ้ยก็นั่งอยู่นี่ มันก็ยางมาแมว สีมนมน
สีอัน มนมนนั่นล่ะ
เออเอ้ย
สีอัน คือควัน ยาสูบเฮานี่ล่ะ
คือเพิ่นยาสูบ
สีเทาอ้วนอ้วน
เอ้ยขอมันบ่ในฝันน่ะ
ก็บ่ได้เว้าขอดอกมันทางเว้าขึ้นมา อืมเราบ่ได้เว้าขอเลขดอกมันก็
อืม
ทางบอกกันไปกันมาก็เลยมันก็เว้าไป
แม่ตัวนั้นก็เลยเว้าเองเลย ก็บอกว่าเจ็ดแปดเก้า แต่ว่าเอ้ยก็บ่มั่นใจปานใด อาจจะเป็นหกก็ได้เห็นบ่
เออ
บ่หก
แม่นหกคือแม่นเจ็ดนี่ล่ะมันว่าแต่ว่าสิแม่นเจ็ดละหลายกว่าเพราะว่าได้เว้าบอกมันว่าเอ้า
อืม เด็กก็เรียกกันนั่นเนาะ
มันคือสิเรียงกันแท้ลูก เรียงกันปานนั้นติลูกนะเว้ากับมัน
อืม เรียกมาเรียกกันก็แสดงว่ามันต้องเป็นเจ็ดแปดเก้าหน่อยเนาะเรียกเรียงเนาะ เอาก็ลองซื้อหาเอาเด้อนะครับสำหรับความฝัน ของแม่เพียรของทรายอานาจะสรุปตัวเลขให้เด้อนะครับ วันนี้ใครให้ใครปังตามให้เราเด้อนะครับโค้งสุดท้ายของแม่เพียร เจ็ดแปดเก้านะครับหกแปดเก้านะครับตัดให้เจ็ดแปดหกแปดแปดเก้าเป็นตัวเน้นนะครับ แต่ตามนี้นะครับเพิ่นว่าโดนๆจะฝันเทีย ฝันน้ำใดก็บ่ค่อยพลาดนะครับ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งนะครับบ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใดแต่ว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นก็มาแบ่งปัน นะครับว่าเลยก็ตามให้ แล้วนะครับ ก็ซื้อเบิ่งเด้อนะหมอเลยก็ได้เราใบหนึ่งนะครับ ได้เจ็ดแปดเก้าเลยนะได้ใบเดียว <laughs> ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่ได้แบ่งแม่เพี้ยนใส่นะครับ ให้โชคให้มานกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีปีใหม่กันสุขสุขคนนะครับ โอ้บักมีเพิ่นก็งามๆพี่น้องนะครับ ปีใดเนาะเอิ้นบานเนาะตีไหม ปีอัน วาสนาจะบานไหม
ปีปีก่อนนี่ถึงเมื่อมันบาน
เออมันมันท่วมโชคพอดีเจ้าเขาช่วงนั้นไหม จำได้เลยคนไทยอยู่
ก่อน
เรียกได้เขาดีช่วงนั้นล่ะอืม ปีนี้ถ้าได้บานเด้อพี่น้องนะครับ อืมแต่ว่าอาจจะเป็นโชคคือเก่าล่ะพอกล้วยไม้แล้วงามงามบานดีขึ้นอย่างกล้วยไม้แล้ว
กล้วยไม้สองเดือนแล้วก็ท่านได้โรยอยู่
เออ เพิ่นว่ากล้วยไม้เพิ่น บ้านสองเดือนแล้วครับท่านได้รวยอยู่นะครับเพิ่นว่า อาจจะมีโชคก็ได้นะครับกล้วยไม้ออกงามบันเห็นว่า เอาก็ลองเสียงทายกัน โชคโชคมันมาในแห้งมาปัง ลำลำเรื่อยๆกันสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ